อันนี้โลละเก้าสิบปลาช่อน นี่ครับ เก้าสิบร้อยสามห้าปลาดุก เก้าสิบก็ได้ เอาไหมห้าโล คัดได้ไหม
คัดได้ครับ
โอเค
ไม่ห่วงครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวเอาตะกร้าให้
ครับผม
คัดเองได้ไหมครับ
ครับผม
จับค่ะ จับค่ะ คุณน่ะจับค่ะ
นี่นี่ นี่ครับอ้วนๆครับ
เออ
ลีลา
ลูกค้าจับอยู่เนี่ย โอ้แล้วเอาของอะไรมาวาง
ทำไมผมวางของผม
เอานึกว่าของที่
แม่ตั้งใจมาก
กำลังจะ กำลังจะด่าเลย
เราเนี่ยเอาตั้งใจมากเลย
กำลังจะด่าเลย กำลังกำลังจะด่าเลยลูกค้าประจำอ่ะ แค่นี้พี่เอาตัวเท่าไหร่
โอ้ยกระโดดหน้าดูโอ้ย
เอา ทางที่ดูแล้วเนี่ย
นี่นะ
มีไข่อะเนี่ย
ลองดูเดี๋ยวผมจ่ายกิโล ลองดู
โอ้เขาจับกล้องมากเลย
จัดการดิ
จับสู้เขาไม่ได้เลย
รู้ได้ไงว่ายาว
มันแกล้งเราเนี่ย
เอาแค่นี้พอ ไม่รู้แกงอะไร โอ้กระโดดกันใหญ่ครับ
ปลากระโดด
ละยี่